โคตรไม่ make sense ถ้าพูดแบบนั้นเต้ก็ยังผิดอยู่ดี ถ้าจะให้ฟอกขาวจริงๆอะนะ มันต้องวางแผนอย่างละเอียด เริ่มจากที่เราต้องลบไฟล์ในกล้องวงจรปิด ขั้นแรกเราต้องเอายานอนหลับใส่ในแก้วน้ำนี้ เราใช้นกต่อเพื่อจัดการกับพี่รปภ
พี่รปภคะ ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะคะ
ขั้นต่อไปเราต้องหาทางเข้าไปในห้องนั้นและจัดการลบหลักฐานที่จะมัดตัวเราทั้งหมด
ทำไงดีอะ
Easy ขั้นที่สอง หรือว่าจะต้องสแกนม่านตา สำเร็จ
พาย กูพูดจริงๆนะ กูว่ามึงดูหนังเยอะไปละ มึงคิดว่ามึงอยู่ใน Mission Impossible เหรอ แล้วดูวางบทกูให้โง่ขนาดนั้นน่ะ
นี่มันยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของแผนเลยนะเว้ย
โอ้กูว่าหยุดไว้แค่นั้นดีแล้วถ้าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แม่งมีระเบิดไมเคิลเบย์แน่ กูว่าทางออกที่ดีที่สุดอะ มันอาจจะเป็นทางออกที่ใกล้ที่สุดก็ได้นะเว้ย